นี่คือต้นกำยาน ที่เป็นของขวัญให้กับ พระเยซูในสมัยโบราณ แต่สมัยนี้มันอาจจะเป็นของขวัญที่มีมูลค่า และคุณค่าสำหรับมวลมนุษยชาติอย่างพวกเราก็ได้นะครับ ตัวนี้เป็นบอสเวเลีย โอวาลิโฟลาตา ส่วนด้านนู้นนะครับ มันก็จะเป็น บอสเวเลีย ไดโอสโคไลดิส และอยู่ที่ ฝั่งนี้ก็คือ Boswellia serrata นะครับ อยู่ข้างล่างตรงนั้นนะ อ่านี่คือเหล่ามวลบอสเวเลีย ซึ่งเป็น Boswellia garden ของลุงเอง ส่วนที่ถัดๆไปก็จะเป็นบอสเวเลียลูกผสมหลายๆตัวนะครับ เรามาดูกันว่ากำยานเนี่ยทำไมลุงถึงปลูกกำยาน เหตุผลในการปลูกกำยานหลายๆเหตุผลมันรวมเข้ามาหากันหมดแต่สำคัญที่สุดอ่ะมันก็คือ ก็คือเหตุผลดีๆ เหตุผลที่สนับสนุนให้เรามีชีวิตอยู่ต่อไปเหตุผลที่เรามันจะทำให้เรามีความเจริญเติบโต มันจะทำให้เราเกิดเป็นธุรกิจได้มันจะทำให้เราเป็น คนที่ค้าขายได้หรือเป็นมีโอกาสทางชีวิตมีมีโอกาสกับชีวิตมีโอกาสทางการอะไรก็แล้วแต่จะประมาณนั้นนะครับก็คือเหตุผลดีๆที่ลุงจะเล่าต่อไปนะ ก็คือ เรามาดูกันเลยว่าสิบเหตุผลที่ทำไมต้องปลูกกำยาน นะสิบเหตุผลลุงเชื่อว่าหลายๆคนก็อยากจะฟังอยากจะรู้เรื่องนี้มากมายแต่ลุงก็จะพูดซ้ำๆซ้ำๆว่าสิบเหตุผลมันจะแตกย่อยออกเป็นสาขาอะไรบ้าง นะทำไมเราต้องปลูกกำยานทำไมลุงต้องปลูกนะ ไม่ต้องเชื่อลุงทั้งหมดนะครับไม่ต้องเชื่อลุงทั้งหมดก็ ฟังฟังเอาไว้แล้วพระพุทธเจ้าก็จะบอกว่า จงอย่าเชื่อฉันเพราะเป็นฉันเป็นพระพุทธเจ้าจงอย่าเชื่อฉันเพราะฉันเป็นพระ จงอย่าเชื่อฉันเพราะฉันยิ่งใหญ่ นะฮะ จงทำซ้ำๆแล้วลงมือจงทำซ้ำๆลงมือทำซ้ำๆ แล้วพิสูจน์ซ้ำๆว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นเรื่องจริงนะนี่คือสิ่งที่พระพุทธเจ้าบอกนะครับ อ่า เรามาดูกันเลยว่าข้อที่หนึ่ง ทำไมต้องปลูกกำยานข้อที่หนึ่งมูลค่าทางเศรษฐกิจที่สูง High Economic Value นะครับก็คือ กำยานไม่ใช่แค่ต้นไม้สวยนะแต่มันก็คือเป็นโรงงานผลิตทองทองคำทางพฤกษพฤกษศาสตร์ที่สร้างรายได้ หลายทางให้กับคนปลูกได้นะครับ อย่างเช่น ยางของกำยานเนี่ย ราคาขึ้นอยู่กับคุณภาพของเกรดสูงถึง สูงถึงสามร้อยกิโลสามร้อย ยู เอส ต่อต่อกิโลกรัมเลยนะครับ ซึ่ง ถ้าเรา ถ้าเราทำกำยานสักห้าต้นนะ แล้วในระยะเวลาที่มันเป็นไปได้แล้วอ่ะมันสามารถเก็บยางได้ ห้าต้นใช้ใช้ปริมาณแค่แค่ครึ่งไร่ เราสามารถสร้างสามร้อยดอลลาร์ ไม่แน่ใจว่าจะต่อจะต่อปีหรือต่อต่อเดือนก็ก็แล้วแต่แล้วแต่เกรดของกำยานนะฮะแล้วแต่โชคชะตาของใครหลังจากนั้นมันก็จะสร้างรายได้ให้เราได้ ซึ่งมากกว่าการทำนาสิบไร่ด้วยแล้วมากกว่าการทำไร่อ้อยด้วยเห็นไหมครับ อันนี้คือโอกาสทางธุรกิจอย่าเชื่อลุงนะอย่าเชื่อลุงลุงย้ำเตือนเสมอว่าอย่าเชื่อในสิ่งที่เรายังไม่ได้พิสูจน์และไม่ได้ลงมือทำนะครับแล้วก็ศึกษาให้ดี น้ำมันหอมระเหย ขายเป็นขวดเล็ก สิบมิลลิลิตร ได้หลายร้อยบาทถึงหลักพันเลยอ่าอันนี้ไปดูได้นะครับใน Shopee ใน Lazada หรือแม้แต่ในเว็บอ่า Amazon หรือ อ่าใน Alibaba หรือไม่ก็ Etsy ก็หลายๆคนจะเห็นว่าน้ำมันหอมระเหยเกรดพรีเมียมที่เป็น nature ที่เป็นธรรมชาติจากจากสวนจากไร่ของเขาเอง หรือไม่ที่เขาทำเองหรือก็เขาคัดเกรดกำยานมาแล้วว่าทำเนี่ยมันก็จะราคาแพง ผง ผงของยางกำยานเนี่ยยางกำยานเป็นยางแข็งใช่ไหมครับพอบดเป็นผงปุ๊บก็ขายได้อีกเป็นมูลค่า ใช้ไปทำยาเครื่องสำอางผลิตภัณฑ์สมุนไพร ตลาดโลกยังโตต่อเนื่องเพราะผู้คนหันมาหาสินค้าธรรมชาติที่มีคุณค่าทางคุณภาพอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้ มันเชื่อมโยงจิตวิญญาณเชื่อมโยงจิตใจทำให้ผ่อนคลาย ความเป็นไปของโลกกำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ความเครียดโกลาหล หรือแม้แต่ข่าวสารที่เสพกันทุกๆวัน หรืออะไรก็แล้วแต่ที่มีข่าวมากมายจนเราติดข่าวโซเชียลมีเดีย จนเรารู้สึกเครียดมันก็ต้องกลับเข้ามาหาสิ่งเหล่านี้ อ่าถ้าคนถามคนไปถามหาว่าเอออะไรที่แก้เครียดได้เขาก็จะหยิบสิ่งนี้มาให้เขาจะไม่บอกว่านี่คือกำยานนะแต่เขาจะบอกว่าอ่านี่แก้เครียดทุกคนก็ตะลุมบอลแล้วเนาะ ภาพในอนาคตนะลุงสามารถเก็บยาง ส่งขายทั้งในประเทศและต่างประเทศเช่นแบรนด์น้ำหอมหรือ สถานที่สปาหรือคนที่ทำ อะไรนะ คนที่ทำ product เกี่ยวกับ น้ำหอมหอมระเหยหรือผลิตภัณฑ์บำรุงร่างกายบำรุงบำรุงผิวหนังหรือสกินแคร์มันมีโอกาสได้หมดเลย ด้านการข้อที่สองนะ ตลาดสุขภาพและบำบัดกำลังขยายตัวซึ่งเป็น expanding wellness therapy เอ่อ therapeutic market นะฮะกำยานมีสารสำคัญที่วงการแพทย์ทางวิทยาศาสตร์สนใจมากๆนะครับให้ความสนใจมากๆนะ สมัยก่อนเนี่ยเขาอาจจะโอ้ไม่จำเป็นหรอกใช้ chemical ก็ได้ไม่มีหาใช่ไหมแต่ช่วงหลังมามันก็เริ่มมาหันมา เพราะว่าผู้บริโภคก็เรียกร้องว่าฉันต้องการฉันต้องการธรรมชาติฉันต้องการธรรมชาติอันนี้คือเสียงแว่วๆจากผู้บริโภค สุดท้ายเราก็สุดท้ายไม่ว่าจะทุกๆคนก็จะหันหันหันกลับไปหา biodiversity นะครับว่า biodiversity แล้วก็ ecosystem ของ biodiversity มันอยู่ตรงไหนเราก็จะโฟกัสไป ซึ่งประเทศไทยเหมาะสมมากสำหรับที่ที่ที่จะทำเรื่องนี้นะครับเรื่อง biodiversity มัน มัน มันไม่ต้องไปเริ่มใหม่อ่ะมัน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 จุดปุ๊บมันติดเลยอะนะเพราะว่าเรามีทั้งพืชและสัตว์แล้วก็ชีวจุลินทรีย์อะไรอยู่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 ในดินในพื้นดินในธรรมชาติของเรามากมายแต่เราไม่เห็นความสำคัญเราก็จะไป หาอาหารกระป๋องจากต่างประเทศมากินกันนะ อ่า boswellic acid ลดการอักเสบปวด ขนาดใกล้เคียงยาชาเลยนะไอ้ขนาดใกล้เคียงกับยา เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอ เอ็น เอส ไอ ดี เอส แต่ปลอดภัยกว่าด้วยเป็นไงครับ แก้อักเสบและแก้ปวดนะอ่าปลอดภัยกว่า เอ็น เอ ปลอดภัยกว่ายา เอ็น เอส เอ ไอ ดี เอส ซึ่งผมลุงไม่ใช่แพทย์นะลุงก็ไม่รู้หรอกนะก็อ่านให้ฟังก็เล่าเล่าต่อให้ฟัง แล้วก็อีก incensole acetate มีผลต่อระบบประสาทนี่ไอตัวนี้สำคัญเลย นะทำให้รู้สึกผ่อนคลายสงบ นะเรื่องเรื่อง meditation นี่มันเข้ามาเลยนะมันเข้ามาในหูวิ่งวิ่งเลยใช่ไหมการที่จะนั่งสมาธิมันต้องสงบก่อนมันต้องผ่อนคลายก่อนใช่ไหมครับมันถึงจะเข้าสู่โหมดของ meditation ได้นะอันนี้คือจุดเริ่มต้นของของของสิ่งและและลุงบอกได้เลยว่า สินค้าในหมวดนี้นะ สินค้าในหมวดนี้นะไม่มีราคาถูกครับ สินค้าในหมวดนี้มีราคาถูกก็คือข้าวแค่กิโลละ กิโลละยี่สิบห้าบาทนะข้าวหอมมะลิถ้าขายซื้อตามตลาด ก็ถ้าเกิดว่าเอาใส่กล่องเอาชาวเกษตรกรที่ เก่งหน่อยก็ เอามาปั้นเป็นก้อนสี่เหลี่ยมแล้วก็ขาย ที่กิโลหกสิบบาทแปดสิบบาทอ่ะก็จะเห็นทั่วไปแต่ไม่มีหรอกครับที่กิโลละสามร้อยเหรียญน้อยมากมีใครบ้างที่คิดว่ามันสามารถที่ทำสามร้อยเหรียญได้ฉะนั้น ในยุคที่คน เป็นโรคประสาทกันมากเครียดกันเยอะ เจอปัญหาถาโถมไม่ว่าในอาทิตย์ในที่ทำงานในครอบครัวใน สถาบันที่ตัวเองทำงานอยู่สังกัดอยู่ก็แล้วแต่มันก็ก็เกิดความเครียดกันแล้วเรื่อง wellness เรื่อง wellness economy มันก็กลับเข้ามาเชื่อมโยงกับ meditation และเชื่อมโยงกันกับ essential oil ก็คือ น้ำมันหอมระเหยจากกำยานซึ่ง กำยานจะเป็นวัตถุดิบวัตถุดิบในกลุ่มนี้ มันก็พูดง่ายๆมันก็คือทองคำดีๆนี่เองนะ เพราะมันอยู่ปลายทางที่ทุกคนจะต้องมาหยิบมันอ่ะ มันก็ว่า มันไม่มีคำปฏิเสธอ่ะอ่า และอีกอย่างหนึ่งคือข้อที่สาม พืชตัวนี้ปลูกง่ายมาก ถ้าใครถ้าใครปลูกแล้วตายนี่ค่อนข้างที่จะนั่นมากแต่ว่ามันก็จะมีบางบางบางช่วงที่มันอ่อนแอก็คือบางช่วงที่รากมันยังอ่อนๆมันก็จะตายได้ นะแต่ถ้ารากมันแข็งแรงนี่ไม่มีทางที่มันจะไปฟอกเง็กเซียงง่ายๆนะถ้าสเปิร์มรากสเปิร์รากมันออกมาแล้วอ่ะ ที่ปลายรากมันออกแล้วอ่ะมันจะออกมาเรื่อยๆในตรงนั้นอ่ะ คือถึงแม้ว่ารากมันขาดปุ๊บมันก็จะมันก็จะมันก็จะ ออกมาใหม่ถ้ามันขาด นะแล้วมันก็จะเจริญเติบโตไปพยายามอย่าไปทำทำให้มันขยับเขยื้อนอะไรมากมายมันก็จะโตได้มันทนแล้งนะครับ กำยานเป็นพืชทะเลทรายนะฮะ รากลึกแต่รากไม่เยอะนะ ไม่มีรากฝอยมากมีรากประมาณห้ารากเจ็ดรากอะไรก็แค่นี้แหละเกาะแน่นมากๆแล้วก็เก็บน้ำไว้ในลำต้นของตัวเอง ทนแล้ง อ่าทนเค็ม ยึดหน้าดินได้ดีนะฮะดินแล้งๆนี่ โตเร็วนะอย่าให้น้ำขังนะครับ เหมาะกับภาคอีสาน ไม่จำเป็นหรอกครับภาคอีสานหรือภาคเหนือภาคได้หมดนะประเทศไทยพื้นที่ประเทศไทย แม้แต่ฝนตกมากๆอย่างภาคงาระนองนี่เขาปลูกได้นะครับเพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเกิดว่าดินมันระบายน้ำดีมันก็ไม่มีปัญหาอะไร แต่ถ้ามันชื้นนานๆอ่ะมันจะมีเชื้อรานะครับไอ้พืชพืชพวกนี้มันจะชอบมีเชื้อรากัน มัน ถ้าเกิดปลูกในพื้นที่แห้งแล้งถ้าเราไม่ให้น้ำมันเลยการเติบโตมันก็จะช้าเหมือนกับที่ ภูมิลำเนาเดิมของเขาก็ เวลาเขาอยู่ในภูมิลำเนาเดิมของเขาเนี่ยต้นสามปี ต้นสิบปีก็จะอยู่แค่สองนิ้วใช่ไหมฮะแต่ถ้าบ้านเราเนี่ย อ่าหนึ่งปีก็หนึ่งนิ้วแล้วนะปีละนิ้วได้เลยนะครับผมก็ประมาณนั้นนะ มีความมีความยั่งยืนในในการสร้างรายได้ในข้อที่สี่ ข้อที่สี่มีความยั่งยืนในการสร้างรายได้ที่หลากหลายทาง ต้นเดียวสร้างรายได้หลายทางนะแปรรูปน้ำมันหอมระเหยทำธูปจากเปลือก อ่าลักษณะก็คือเวลาเราไปกรีดต้นมันอ่ะ เราได้เปลือกมาใช่ไหมครับเราก็เก็บเปลือกนั้นไปทำธูป อ่าแล้วยางออกมา พอยางออกมาปุ๊บเราก็เก็บยางไปแปรรูปเป็น essential oil เป็นอ่าน้ำมันหอมระเหยเป็นสบู่เป็นครีมเป็นสารสกัด ต่อไปได้อีกเลยซึ่งสารสกัดบางทีเนี่ย มันก็ไม่จำเป็นต้องยากมากมายเพราะตัวนี้มันออกฤทธิ์ได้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 ชัดเจนมันไม่ต้องไป มันมันไม่ต้องไปใช้กระตุ้นการออกฤทธิ์นะมันมันมัน มันออกฤทธิ์ได้เลยสมมติว่าละลายในน้ำนี่ก็ไปทาอย่างเงี้ยก็ก็ใช้ได้เลยไม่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 จำเป็นต้อง ไปเพราะว่าลุงเคยทดลองมาแล้ว ลุงใช้เรซินของมันไปบดใส่น้ำมัน แล้วฮะให้มันให้มันละลายในน้ำมัน เสร็จแล้วก็เอาไปทาคลายเส้นนะเป็นน้ำมันคลายเส้นนะแก้ปวดเงี้ย มันก็ได้มันก็หายปวดนะ มันไม่ต้องพิสูจน์อะไรมากมายมันไม่ต้องใช้สารนำเหมือนกับเทคโนโลยีหรือวิวัฒนาการเพื่อให้มันอ่าอันนี้อ่าถ้าเป็น ถ้าเป็นเทคโนโลยีสมัยใหม่พวกไบโอไบโอเทคโนโลยีมันก็ มันก็ดีนะครับมันก็ดีก็คือ อ่าการ ตัดต่อพันธุกรรมเพื่อชี้นำ ไปรักษาในเฉพาะจุดอะไรนะก็ว่ากันไปอีกทีหนึ่งก็ก็ได้นะครับก็ดีแต่ว่าพื้นฐานแล้วเบื้องต้นแล้วอ่ะ มันใช้กันได้เลยก็แค่เอาไปใส่น้ำมัน infuse ไว้สักแช่ไว้สักสิบวันห้าวันแล้วก็เอามาทาผิวเอามาทาจุดที่ปวดหรือผ่อนคลายก็ได้เลยนะครับไม่มีปัญหา อายุยืนอายุยืนอายุไม้เนี่ยยืนมากนะฮะไม่ไม่ไม่ตายง่ายๆนะถ้ารถแมคโครไม่ไปดันมันขึ้นมาหรืออะไรเนี้ยสามสิบถึงห้าสิบปีหรือร้อยปีก็ก็ได้นะครับยังยังอยู่ต่อไปได้ไม่มีปัญหา ยิ่งยิ่งนานยิ่งโตนะครับ ลูกหลานสืบต่อกันได้อันนี้คืออนาคตของต้นกำยาน ลุงก็คิดว่าแค่นั้นแหละลุงก็จะปลูกไว้ให้มันเต็มๆไป เพราะไม่รู้ว่าชีวิตนี้เราจะอะไรไม่ไม่ยั่งยืนนะไม่จีรังไม่ยั่งยืน มีความสุขกับระยะทางทุกๆเส้นทางที่เราเดินไปก็ก็พอละนะ ก็คิดอยู่ประมาณนั้นนะฮะให้มันให้มันอยู่ร่วมกับโลกนี้ต่อไป ลักษณะข้อหกนะครับลักษณะความลักษณะแห่งความศักดิ์สิทธิ์นะ Symbol of Sacredness กำยานมีภาพลักษณ์เป็นต้นไม้แห่งพระเจ้านะครับเป็นไม้ศักดิ์สิทธิ์นะ ที่ใช้ในพิธีทางศาสนามากกว่า ห้าพัน ปีไม่ว่าจะคริสเตียนไม่ว่าจะอิสลามไม่ว่าจะฮินดู อ่าไม่ว่าจะอ่าอะไรนะ ศาสนาของของของยิวยูดาห์เนาะก็ก็ใช้ใช้กำยานนะใช้ frankincense แล้วก็มีมีบางก็ร่วมกับ myrrh ด้วยมดยอบนะครับต้น myrrh นะฮะ เป็นหนึ่งในของขวัญที่นำไปถวายพระเยซู ถ้ามีถ้าสวนถ้าสวนมีกำยานมีเสน่ห์พิเศษมีพลังงานทางจิตวิญญาณแฝงสูงว้าว อันนี้ลุงก็ไม่เคยรู้มาก่อนแต่ว่าเขาก็ว่ามาประมาณนั้นนะ ความต้องการตลาดสูงมาก global high global demand อ่าอันนี้แน่นอนอยู่แล้วนะตลาดที่เขาเขารู้จักมาก่อนเราอย่างเช่นอ่า สหรัฐอเมริกาหรือยุโรปหรือ อ่าเอเชียในบางประเทศที่เขานับถือศาสนาที่มันเกี่ยวข้องนะ ก็มีความต้องการ แล้วก็มันก็ยังมีตลาดใหญ่ก็คือตลาดพวก essential oil ตลาดน้ำมันหอมตลาดน้ำมันหอมระเหยตลาดตลาดเครื่องสำอางอย่างเช่นเกาหลีอย่างเงี้ยนะ เกาหลีนี่ต้องการพอสมควรนะครับเพราะว่า เขาเอาไปแปรรูปเป็นเครื่องสำอางแล้วก็เขาส่งออก ซอฟต์พาวเวอร์ของเขาก็คือเครื่องสำอางนะสวย สวยผิวขาวต้องเกาหลีนะหน้าตาหล่อเหลาสวยงามต้องเกาหลีนะ น้ำมันกำยานเติบโตเฉลี่ยนะ สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีในตลาดโลก สำหรับเกษตรกรน่ะ นี่คือสัญญาว่าสัญญาณว่าปลูกแล้วไม่ขาดคนซื้อแน่นอน สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปี ลองคิดดูง่ายๆนะครับว่าข้าว หลายๆคนยังเปลี่ยนไปกินถั่ว หลายๆคนเปลี่ยนไปกิน plant-based อื่นๆที่ไม่กินข้าว หลายๆคนมองว่ามันไม่มีความจำเป็นต้องกินข้าวก็ได้ เห็นไหมกินแต่เนื้อก็ได้มันมันมีความคิดแบบนี้บางคนก็บอกว่าฉันกินฉันกิน plant-based อย่างเดียว ฉันกินผักกินพืชกินข้าวอ่าบางคนก็บอกจะกินเนื้อซึ่งมันมีมันมีทางเลือกมากมาย อ่ามันมีทางเลือกมากมาย สิบสองเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนี่มันโตเนี่ย มันไม่ใช่มันไม่ใช่ต่ำนะแต่แต่อนาคตของข้าวมันจะมันจะตกลงไปเรื่อยๆอนาคตของอ้อยมันจะลงไปเรื่อยๆเพราะทุกคนเห็นความสำคัญของน้ำตาล อ่าน้ำตาลไปสู่ร่างกายเราเราเกิดอะไรขึ้นอย่างเงี้ยมันก็จะมีข้อเสียของมันเกิดขึ้นมาซึ่งกำยานไม่มีเรื่องราวพวกนี้เกิดขึ้นมามันมีทั้งความเชื่อมันมีทั้ง trust มันมีทั้งศรัทธา มันมีทั้งเรื่องจริงทางวิทยาศาสตร์ที่พิสูจน์ได้มันมีทั้งประวัติศาสตร์ที่สืบทอดกันมายาวนานมันมันผสมรวมกันมันก็กลายเป็นเติบโตนะครับ ข้อที่แปดใช้ในอุตสาหกรรมยาและเครื่องสำอาง pharmaceutical cosmetic use อ่ะเนี่ยก็ว่าไปงานวิจัยสนับสนุนมากมายเยอะแยะมากมายเลยในโลกนี้นะครับ อ่าลุงลุงลุงก็ จริงๆลุงก็ไม่ได้เชื่อใครอะไรง่ายๆนะพอลุงไปเจองานวิจัยข้อที่หนึ่งข้อที่สองจากมหาวิทยาลัยนู้นจากอัปสราบ้างจากนู่นบ้างจากนี้บ้างเราก็จะไปเจอว่าประวัติศาสตร์ของกำยานมันเป็นมายังไง ไอ้สกินแคร์ชะลอวัยเนี่ยสำคัญที่สุดสำหรับโลกในยุคนี้นะครับเพราะว่าคนน่ะ คนเนี่ยเหมือนกับไม่อยากตายอ่ะอยากอยู่นิรันดร์อ่ะ สิ่งนี้เนี่ยมันสื่อประวัติศาสตร์มายาวนานมากเลยนะคนไม่อยากตายคนอยากอยู่นิรันดร์พอคนไม่อยากตายอยากอยู่นิรันดร์ พอวันหนึ่งอ่ะมันมีเทคโนโลยีมันมีวิธีการมันมีนวัตกรรมที่เข้ามาช่วย มันมีงานวิจัยที่เข้ามาสนับสนุนทำให้เกิดเกิดเกิดการทำให้อายุยืนได้ คนก็จะหลุดโลกร่างกายที่เสื่อมถอยก็จะกลายเป็นไซบอร์กก็คือเอาสมองของตัวเองไปใส่ใน หุ่นยนต์นะฮะก็หลายๆเรื่องหลายๆราวมันก็จะเกิดขึ้นมาแต่สกินแคร์ เรื่องการดูแล ดูแลรักษาเนื้อหนังมังสาของตัวเองเนี่ย มันเกิดขึ้นในโลกนี้แล้วนะครับมันเกิดขึ้นในโลกนี้แล้ว ซึ่งมันก็มีส่วนที่จะเชื่อมโยงมาถึงกำยานและมดยอบด้วยเพราะ มันมีส่วนผสมมันมีส่วนประกอบที่ นำ สารประกอบและสารสำคัญบางอย่างจากกำยานและมดยอบไปใช้นะครับ แล้วก็อีกข้อที่สิบ อะไรจะเกิดขึ้นก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเกิดขึ้นในโลกนี้หรือใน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 จังหวัด ในตัวเมืองในอำเภอ สุดท้ายแล้วนะ เวลาขายของอ่ะ คุณจะคุณจะคุณจะขายในตลาดก็ได้คุณจะขายออนไลน์ก็ได้คุณจะขายใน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 สวนก็ได้คุณจะขายในป่าที่ไหนก็ได้ว้าวตุ๊กแกเสียง ตุ๊กแกตัวใหญ่มากอยู่บนบนบน บนต้นสะเดาครับบนต้นสะเดาต้นใหญ่ตัวใหญ่มาก อ่า มีเรื่องเล่ามากมาย เรื่องความศักดิ์สิทธิ์ อายุยืนวิธีโบราณ เราสามารถสร้างธุรกิจและ storytelling จากสวนเล็กๆได้อย่างเช่นลุงที่ลุงกำลังทำอยู่ทุกวันนี้ไง ลุงกำลังเล่าเรื่อง storytelling ให้ทุกคนฟังว่าเนี่ยลุงกำลังปลูกกำยานลุงกำลังสร้างวิธีการปลูกกำยานและอยู่ร่วมกับกำยาน แบบ อ่า วันแรกที่ บนบนความไม่พร้อมจน จนขยับขยายจนเกิดความพร้อมแต่แต่ก็ยังมีความไม่พร้อมสำเร็จก็เหมือนไม่สำเร็จนะครับสมบูรณ์ก็เหมือนไม่สมบูรณ์ประมาณนี้นะ อ่าบนบนบนพื้นฐานของวาบิซาบินะของของของญี่ปุ่นว่า ไม่มีอะไรที่มันเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยหรอกมันก็จะมันก็จะเกิดขึ้นแล้วก็ตั้งอยู่แล้วก็ดับไป ก็คือมันจะมีส่วนของงอกงามมันก็จะมีส่วนของ เติบโต แล้วมันก็จะมีส่วนล่างก็คือยะอ่าร่วงโรยเหมือนใบไม้ ที่ ที่อยู่บนต้นไม้นั่นแหละนะครับ เนี่ยเราสามารถที่จะทำคอนเทนต์ต่างๆจากจากในสวนของเราจากในป่าของเราเพื่อสร้างโอกาสแล้วก็สร้างอ่านั่นให้เราให้ให้สร้างโอกาสทางธุรกิจและสร้างการขายให้เราได้ อันนี้หนึ่งโอกาสทางธุรกิจที่ลุงอยากจะเล่าให้ฟังนะครับ คอนเทนต์ต่างๆมันก็จะเกิดขึ้น หลังจากถ้าเรามาอยู่แบบนี้เราคิดว่ามันสายได้ไม่ไม่จำเป็นต้องไปสร้างอ่าสร้างสวนแล้วก็ให้คนเข้ามาเที่ยวหรือมากมาย ลุงพยายามที่จะปฏิเสธให้คนมาเพราะลุงกลัวว่าคนอาจจะไม่ประทับใจและภาพที่เห็นมันอาจจะรกรุงรังมากไปลุงก็ไม่อยากจะให้ทุกคนมาลำบากนะก็ ต้องขออนุญาตปฏิเสธไว้ก่อนช่วงนี้นะมันยังรกรุงรังอยู่ จะบอกว่ากำยานไม่ใช่แค่พืชเศรษฐกิจ แต่เป็นทรัพย์สินที่ยั่งยืนที่สร้างรายได้หลายทาง ตอบโจทย์ทั้งตลาดสุขภาพจิตใจวิญญาณ เทรนด์สีเขียว อนาคตปลูกวันนี้เท่ากับวงวางรากฐาน ธุรกิจและอนาคตมรดกให้กับลูกหลานรุ่นต่อไปนะอย่าลืมนะครับ Wellness Destination of Thailand Wellness Destination of this world นะฮะเขาโฟกัสมาที่ประเทศไทย หนึ่งในเจ็ดของโลกหรือเปล่า เราจะเป็นเสือหนึ่งในเจ็ดของโลกหรือเปล่าเกี่ยวกับ Wellness Destination ก็คือเป้าหมายของการเดินทางมาเพื่อ retreat มาเพื่อบำบัด มาเพื่อรักษา มาเพื่อเยียวยา ไม่ใช่เพียงแค่เมา และพัทยา และภูเก็ต เสพสม กินเหล้าสนุกสนาน ไม่ไม่ใช่อย่างนั้นอย่างเดียวแล้วในโลกอนาคตที่จะมาถึงนี้นะครับ digital nomad ในโลกในโลกนี้มากมายมหาศาล หนึ่งในหนึ่งใน destination ของ Digital Nomad ก็คือประเทศไทย Long stay in Thailand ก็คืออยู่ยาวนานในเมืองไทย อยู่กับธรรมชาติ อยู่กับ meditation อยู่กับ retreat แล้วก็ส่งงานออนไลน์ไปทั่วโลก ที่บริษัทต้นสังกัด อยู่นะครับ อันนี้คือนี่คือหลักการและวิธีการ แนวคิดในการทำสวนกสิกรรมที่ปลูกต้นกำยานและมดยอบ ลุงขอให้ทุกๆคนช่วย ไปไปดูสินค้าให้ลุงหน่อยว่าอยากให้ทุกคนช่วยคอมเมนต์สินค้าของลุงลุงทำสินค้าไว้เช่นตัวหนึ่ง แล้วก็จะเริ่มอีก สองสาม ตัวในอนาคตนี้ก็คืออ่าตอนนี้ก็คือทำโฟมล้างหน้านะครับ หน้านุ่มๆมากเลยนะทำจากกำยานนะครับ อันที่สองก็เป็นอ่า body oil อ่าไม่ใช่ที่ body oil ไม่ได้ทำแล้ว แต่ทำเป็นแบบ facial oil นะคะน้ำมันที่ทำจากกำยานสกัดจากกำยานแล้วใช้บำรุงผิวหน้านะครับ แล้วก็มี mist นะครับช่วยพ่นสเปรย์ที่หน้าด้วย อย่าลืมนะครับกด ติดตามลุงใน ไลน์ แล้วไปช่วยคอมเมนต์สินค้าให้ลุงด้วยในร้านค้าว่า สินค้าของลุงมันเจ๋งไหน ไปสำรวจแล้วไปดูไอเดียได้นะครับว่าจะนำ ความรู้นำวิธีการนำหลักการของการปลูกกำยานไปผลิตเป็นอะไรได้บ้าง ก็ไปส่องสินค้าลุงได้ใน ใน ไลน์ Shop นะครับ ขอบคุณมาก ๆ ทุกคนที่ติดตามครับวันนี้